สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 14 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เซลตาบิโกเปิดบ้านเสมอกับเบียเรียวไป 1-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอัลเบโต เมเรโนครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากบราอิตเมนเดส เซบีย่าก็เสมอกับทางเดโปติโวอาลาเบสไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากทางลูคัสโอคัมโปสแล้วก็อีวานลากิติสครับ ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากวิกเตอร์ลูกาเดีย แล้วก็จุดโทษของโจเซลู แอตมาดริดก็เฉือนเอาชนะโอซาซูน่าไป 1-0 จากการทำประตูของฟิลิเป้ แล้วก็บาร์เซโลนาครับเอาชนะทางเอสปันยอลไป 1-0 จากจุดโทษของเมมฟิสเดปาย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 เป็นเซบีย่ากับเรอัลโซซิดาดเก็บไปทีมละ 28 อันดับ 3 เรอัลมาดริดมี 27 อันดับ 4 แอตมาดริด 26 อันดับ 5 เรอัลเบติสมี 21 อันดับ 6 และก็ 7 เป็นบาร์เซโลนากับราโย บาเยกาโนมีทีมละ 20 อันดับ 8 กับ 9 เป็นบิลบาแล้วก็โอซาซูน่ามีทีมละ 19 อันดับ 10 แล้วก็ 11 เป็นบาเลนเซียกับทางเอสปันยอลเก็บไปทีมละ 17 อันดับ 12 บีเรียมี 16 อันดับ 13 มายอร์กามี 15 อันดับ 4 อาลาเบสมี 14 อันดับ 15 เซลตาบิโกมีอยู่ 13 คะแนน อันดับ 16 กาดิสครับเก็บไป 12 อันดับ 17 แล้วก็ 18 เป็นกานาดากับเอลเช่มีทีมละ 11 อันดับ 19 เลบันเต้มี7 นะฮะ แล้วก็อันดับที่ 20 อันดับสุดท้ายเกตาเฟ่เก็บไป 6 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 10 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนก็จะมีเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกาดิส กานาดาพบเรอัลมาดริด เอลเช่เจอเรอัลเบติส แล้วก็โซเซดัดจะเปิดบ้านพบบาเลนเซีย ก็ปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างราโย บาเยกาโนและก็มายอร์กา